ผู้ชนะในวันนี้จะได้รับเงินรางวัล1 ล้านบาท
อีกทั้งยังได้ครอบครองรางวัลอันทรงเกียรติ MasterChef The Professionals Trophy ถ้วยรางวัลแห่งเกียรติยศของเชฟมืออาชีพทางด้านอาหารที่ดีที่สุดในโลก แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นแชมป์ MasterChef The Professionals Thailand และแชมป์ MasterChef The Professionals Thailand คนแรกของประเทศไทย ก็คือ เชฟเตยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมานะครับทำให้เรามาถึงจุดนี้แล้วก็ได้ถ้วยเป็นรางวัลที่การันตีว่าเราเป็นเชฟมืออาชีพที่คู่ควรจริงๆ
เก่งแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนทุกคนที่เข้าแข่งขันในรายการนี้นะครับให้ความทรงจำดีๆมากมายเป็นสถานที่แห่งความทรงจำของผมใน ชีวิตนี้นะครับผมจะไม่ลืมเลยครับว่าเราเคยมาร่วมในรายการที่ดีที่สุดในประเทศครั้งหนึ่งครับกับรายการ MasterChef The Professional ครับ
มีไม่มีแล้วนะ สุด
Haley Konya, H group.